หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ออกมานาแล้วจะมาคอนฟืน อันนี้ไม้กฐิน ไม้กฐินที่อั่นลุงเลาเอามาอั่นให้แพะกินแล้วจ้าเอามาเกลี่ยแพะ อันนี้ฝนหนึ่งบ่แม่นมีส่ำนี้เด้พี่น้อง อันนี้กองหนึ่งข้างหนึ่ง ฝั่งทางนี่ก็มีอีกสองสามกองพี่น้อง อันนี้ฝนหนึ่งเด้อจ้านี่ พอฮอดหน้าแล้งมาเพิ่นก็เผา พอเผาก็เอาไปเฮ็ดฟืน มื้อนี้เราก็มาเอาไปเฮ็ดฟืนในคอกคอกคอกแพะเด้อจ้า มื้อนี้เราก็มาเอาไปเฮ็ดฟืน เป็นฟืนดีแท้พี่น้อง ลุกดีเป็นถ่านพร้อมเด้อจ้า พี่น้องมาคอนฟืน ผู้มานำ ผู้มานำ ผู้มาคอนฟืนซอย แล้งหลายพี่น้องบ้านเราเกี่ยวข้าวแล้วก็คือจั่งแล้งแรง เหลียวไปไสก็แห้งก็แล้งไปหมด
เลี้ยงเมืองสักสัก
ปีนี้เพิ่นว่าอันที่อั่นง่าที่มันน้อยน้อยนี่มันเพิ่นสิสุมไฟถิ้ม อันใหญ่มันเพิ่นเอาไปเฮ็ดฟืน ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาลงไปเฮ็ดเหือะปลาอยู่ทามพี่น้อง น้าเลาว่าเลาสิมาแก่ลงไปเฮ็ดเหือะปลาอยู่ทามบ่มีหนามเป็นตาเอาง่ายเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเออมาคอนเอาอันใหญ่มันไปซะก่อน กอไผ่ กอไผ่ก็ตายหมดเนาะ แล้วพาไปเบิ่งแพะอีก แพะจักหน่อยเพิ่นก็สิมาปล่อยไปเลี้ยงเดี๋ยวนี้อยู่ในคอกไปเบิ่งแพะก่อนจ้า นี่น่ะ แพะก็คือเก่าพี่น้องเพิ่นเอาตัวผู้กลับขึ้นมาแล้ว เพิ่นเอาไปเปลี่ยนคอกอื่นสม เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแล้วก็วนกลับมาจ้ะ เพิ่นว่าบ่ให้เอา เอาอ้ายเอาน้องเอาพ่อผสมกัน เพิ่นว่าสายพันธุ์มันจะเปลี่ยน เบิ่งอันง่ากฐินเด้อจ้ะ กองพะเนินเทินทึกฝนหนึ่ง ป้อม ป้อมนี่อยากกัดแพะบ่ ป้อมนี่บ่ฮู้แล้ว มันเห็นแพะ
แม่ของผมอะไรกันนะ ยืนเลย
โดดเก่งคัก
เฮ้ยเฮ้
แพะเดี๋ยวจักหน่อยแม่ป้าก็มาปล่อยไปเลี้ยง มันหากินนำคน มันถ่ายคนมาปล่อยมันไปเลี้ยง มันบ่มีพื้นที่เด้อพี่น้อง ปกตินี่เขาเจ้าเลี้ยงแพะนี่เขาเจ้าจะมีพื้นที่ไร่หนึ่งนี่เขาเจ้าจะล้อมไว้แล้วก็ปล่อยมันเลย อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่มีพื้นที่ว่า เพิ่นบ่บ่แม่นบ่มีพื้นที่จ้ะ มีพื้นที่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีทุนมาล้อมมัน บ่ได้มาเฮ็ดมีทุนมาเฮ็ดตาข่ายเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยปล่อยเลี้ยงก่อนดีแต่เดี๋ยวนี้มันหมดฤดูทำนาแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นเก็บเกี่ยวเบิดแล้ว ก็ปล่อยไปได้เลยเลาะนำหมู่นี่ใกล้ๆนี่ ฮอดยามแลงก็จั่งต้อนมันมา นี่พ่อพันธุ์ บ่มีแนวเฮ็ดก็ออกมาไร่มานาเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้ออกมาปลูกบักบวบ บ่ทันได้เกิดดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอยู่จ้าว่ามันเป็นแบบใด
แม่ไปใส่
ไปเบิ่งแม่ป้าหยอดน้ำกรดดูพุ่นอยู่แม่ป้าหยอดน้ำกรด อันนี้ป่ายางนี่ของป้าเด้อจ้ะมันติดกัน แต่ว่าเจ้าของบ่มีเวลามากรีดก็เลยให้ป้าเพิ่นกรีด เจ้าของคายากอยู่มันพอกระเทินพร้อมแหมจ้ะ ก็เลยบ่ได้มากรีด กรีดก็ปั่นกันใส่เอา ทางเรือนตัดหญ้า ผู้เพิ่นกรีดป้าเพิ่นบอกว่ามันรกยามมื้อคืนย้านงู ก็มากรีดมาอั่นตัดหญ้าให้เพิ่น ออกดีอยู่เด้อพี่น้องยางก็ได้ มันหนาว อากาศมันเย็น ยางประมาณบ่หลายพี่น้องหกเจ็ดร้อยต้นได้ พอได้ใช้ พอได้ค่า ไฟค่าน้ำพี่น้อง เพิ่นกำลังมาหยอดน้ำกรด มื้อนี้วันที่ วันที่สองเด้อพี่น้อง วันที่สอง เดือนธันวาหกสิบสาม เดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณสิบโมง ลมเย็นดีพี่น้อง อากาศบ่ว่าหนาวบ่ถึงกับหนาว ทางบ้านเราเดี๋ยวนี้อากาศแบบบ่ค่อยปกติพี่น้อง เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน
ไม่ไม่ได้
ผู้อยู่ทางไกลก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้า
ทำไม่ได้ คือไม่น่า แม่
ดูแลสุขภาพเจ้าของนำพี่น้องบ้านเรา
แม่ อยาก